สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้องสวัสดีค่ะพี่นันนี่
ขอต้อนรับนะฮะสู่สตูดิ
ค่ะ
ค่ะ
โอของเรา
ค่ะ
ฮะ
อืม
ต้องถามเหตุผลใดฮะถึงมาร่วมงานกับอินดีมครับ
ค่ะเหตุผลแรกเลยนะคะคือ ปัญหาการมีหนี้ค่ะ
อืม
หนี้ของบุ๋มเอง ก็เยอะพอสมควรนะคะ คือ ตอนแรกที่มาทำนะคะ คือคิดเลยว่าทำยังไงเราถึงจะหา รายได้อะไรที่มันมาสามารถช่วยปลดหนี้เราอะค่ะ แล้วมันมาช่วยในการเสริมสร้างรายได้ในการที่จะจุนเจือครอบครัวเราอะค่ะเพราะว่า ถ้าบุ๋มคิดเลยว่าวันนี้อย่างบุ๋มมาหาทำงานรับราชการอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
อืม
ค่ะคือเราไม่มี รายได้เสริมทางไหนอะค่ะที่จะมาช่วยตรงนี้เพราะว่าผมมองว่าในยุคนี้อะค่ะถ้าเราจะมาทำเฉพาะรายได้ทางหลักอะค่ะคือเราไม่พอใช้จริงๆซึ่งไม่พอใช้แล้วเรายังเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะในวันนี้อะค่ะ
อืม
โชคดีมากๆเลยค่ะที่วันนี้ผมมาเจอกับอินดีมธุรกิจของพี่ก้องอะค่ะค่ะคือได้การแนะนำจากคุณพี่สุพรรณิกาเย็นทรัพย์นะคะคือผมขอบคุณท่าน เท่าทุกวันนี้เลยค่ะที่ได้แนะนำให้รู้จักกับอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้ค่ะ
ค่ะ
วันแรกที่ดูคลิปค่ะคือตัดสินใจทำตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ
โอ้โห
คือไม่มีการลังเลอะไรเลยค่ะเพราะว่าเหตุผลหลักที่ตัดสินใจค่ะหนึ่งคือพี่ก้อง
ค่ะ
หนูดูพี่ก้องรายการอายุน้อยล้านตั้งแต่
โอ้ ครับ
สมัยเป็นเด็กนะคะคือชื่นชอบมากๆค่ะรายการนี้เพราะว่า ผมดูชอบดูคนที่ประสบผลสำเร็จอะค่ะทำยังไงเขาถึงประสบผลสำเร็จในวันนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ติดตามพี่ก้องแล้วมาเจออินดีมซึ่งเป็นธุรกิจของพี่ก้องอะค่ะจึงตัดสินใจทำตั้งแต่วันแรกและผมดูคลิปว่ารายได้ที่พี่ยศบรรยายอะค่ะว่ามันเกิดอย่างเงี้ยตามแผนรายได้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะ คือผมเชื่อว่าผมสามารถปลดหนี้ได้หมดแน่นอนค่ะซึ่งตอนนี้นะคะพี่แนนนี่ก็สามารถปลดหนี้สหกรณ์ไป
โอ้โห
121,900 บาทค่ะแล้วก็
ยอด
ค่ะ
ภายในถามได้ไหมว่าภายในระยะเวลาเท่าไหร่
ก็หนี้ ภาย ในระยะเวลาแค่5 เดือนค่ะ
5 เดือนเองเหรอ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ก็ทยอยปลดหนี้กยศใกล้จะหมดแล้วค่ะกยศประมาณ 300,000 กว่าบาทตอนนี้เหลือ
โอ้โห
85,000 บาทค่ะ
โอ้
ค่ะ
ยอด
ขอบคุณค่ะ
อ่า
มาถึงขนาดเนี้ยอยากรู้เลยค่ะ
คือแบบ
อยากรู้ว่าเคล็ดลับอะไรอ่ะทำไมถึงแบบเคล็ดลับที่มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จเนี่ยคืออะไรคะ
เคล็ดลับของบุ๋มเองนะคะคือวันนี้ค่ะถ้าเราตัดสินใจทำอะไรแล้วเราต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำอันดับแรกค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือหนึ่งละค่ะเชื่อมั่นในตัวเองค่ะสองเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำค่ะ
อืม
สามคือ เชื่อมั่นว่าเราสามารถประสบผลสำเร็จได้จริงๆค่ะและผมเชื่อว่าปีนี้ค่ะสิ้นปีนี้ผมจะขึ้นตำแหน่งมนุษย์เงินล้านนะคะ millionaire ที่ธุรกิจอินดีมของพี่ก้องค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ได้แน่นอน
ก็เป็น
เห็น
ค่ะ
กำลังใจให้นะครับ
พลังงาน
ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ